ห้า ข้อดีนะครับของการที่นั่งดูเจ้าหมูเด้งทั้งวันวันนี้มีอะไรมาฟังกัน ข้อที่หนึ่งนะครับมันลดความเครียดแล้วก็ลดความวิตกกังวลครับดูสิครับอย่างเงี้ยใครดูแล้วมันจะเครียดบ้างเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราไม่เครียดเราไม่วิตกกังวลเนี่ยสารตัวหนึ่งในร่างกายก็จะหลั่งออกมาครับชื่อว่าเอนโดรฟินจะลดความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลไปได้นะครับ <laughs> ข้อที่สองนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็จะจ้องแล้วก็มีสมาธินะครับการที่เราเพิ่มการฝึกสมาธิแบบนี้เนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราค่อนข้างสูงเนาะและเราเองก็จะมีสมาธิช่วงเวลาเหล่านั้นได้ดูสิครับดูเขาเนี่ยเห็นไหม <laughs> น่ารักจริงๆเลย ข้อที่สามนะครับคือเรื่องของฮอร์โมน อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญออกซิโตซินเนี่ยเวลาเราดูสัตว์ที่น่ารักน่ารักเราเองก็จะรู้สึกว่าเออมันฮิวใจจังเลยอ่ะผ่อนคลายมันมีความรู้สึกผูกพันเนาะแบบนี้นะครับนะข้อที่สี่นะครับเวลาเราผ่อนคลายเนี่ยความดันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติด้วย เวลาเราไม่เครียดนะครับเจ้าตัวคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนที่หลั่งมาทำให้น้ำตาลออกฤทธิ์เยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับน้ำตาล ระดับความเครียด ระดับความดันเนี่ยก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน และก็ข้อสุดท้ายนะครับเวลาเราดูสัตว์เหล่านี้เนาะมันจะส่งเสริมความคิดที่ positive ความเครียดน้อยลง ร่างกายก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่เหมือนคนที่มี negative thinking ทำอะไรก็หงุดหงิดขี้โวยวายขี้วีนขี้เหวี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าข้อดีของการที่เรามานั่งดูเจ้าหมูเด้ง คงจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากกับชีวิตนะครับใครฟังจบแล้ว ห้า ข้อจำได้ไหมครับเนี่ยว่า ห้า ข้อที่ผมพูดไปเนี่ยมีอะไรบ้าง เชื่อว่าหลายคนเนี่ยฟังจบแล้วยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้าง มัวแต่สนใจความน่ารักของเจ้าพวกนี้ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยวนไปฟังอีกรอบนึงแล้วจะได้รู้ว่าการดูเจ้าพวกนี้บ่อยๆทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับ